โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับนัสคุงวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Genshin Impact นะครับ แบบรวดเร็วทันใจ โอเคนะครับผมก็ ไปเริ่มกันเลย เปิดมาถ้าผมด้วยความที่ว่าผมไม่มี ใบขับขี่ในการบินนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ใบขับขี่ในการบิน ถึงผมจะใช้วิชาปีนตายตายโหนเฮ้ย ปีนตายโหนใช่ นั่นแหละด้วยการที่ผมว่าบินไม่เป็นนะโอ้ ค่อยๆเก็บไปโอเคนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่บททดสอบตอนท้ายเลยแล้วกัน โอเคนะผมหลังจากจบการแรกแล้วเราไปต่อเลยเถอะ โอเคนะครับก็กลับมาจากตอนรอบที่2นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำภารกิจไปเรื่อยๆเนาะ ก็เกมนี้มีอะไรบ้างนอกจากการทำภารกิจเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมได้มาจากสาวน้อยสุดมาเอผมได้ไปเจอ ปีศาจเข้า เพราะฉะนั้น ผมขอมาต่อสู้หน่อยละกัน บักอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับก็ เริ่มการต่อสู้ได้เลย ด้วยความที่ว่าสาวน้อยสุดหมอเอกผมได้ดูช่องผมมาเพราะเขาจะมีการต่อสู้ที่แบบเป็นอัสนิดนึง ด้วยความที่ว่าผมมีประสบการณ์จาก Honkai Star Rail เพราะฉะนั้น ก็น่าจะชิลอยู่นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมหลังจากที่จบการต่อสู้มา เราก็ได้คุยกับตัวทำภารกิจแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะให้ทำภารกิจปราบโจรนะครับผมก็ไปรับชมกันต่อเลย โอเคนะผมหลังจากที่เราเจอไอ้พวกโจรชั่วแล้วก็เราได้เวลาจัดการกันเลย ก็ไปชมการต่อสู้กันหน่อยนะครับ โอ้โห ก็จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเซียนเนาะ <laughs> เพิ่งเล่นเกนชินได้ โอ้โห เวล9เองอะเกมนี้อะ ก็ค่อยๆเอาเวลไปนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นไปต่อนะครับผมให้ทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูเนาะ โอ้โห ต่อไปก็เป็นการต่อสู้ฉากล้วนเลยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากจบการต่อสู้แล้วเราก็ได้เวลาไปทำภารกิจ dungeon ของหมู่โจรกันแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันต่อเลย โอเคนะครับผมผมก็เข้ามาในภารกิจหมู่โจรแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทิ้งระเบิดใส่ น่าจะ <laughs> ก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วยทิ้งโคตรว่าวเลย <laughs> ด้วยความที่ว่าเกมมันบั๊กหรือว่าผมโดน Google Map ในเกมหลอกหรืออะไรไม่รู้นะครับทำให้ผมบินเกินไป มากๆเลย บินจนตกแมปเลยอะ <laughs>
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
โอเคนะผมก็ถึงจุดเบรกเอาแล้ว เพราะฉะนั้น เรามาทำภารกิจต่อไปกันเถอะ ผมจะข้ามไปในช่วงที่เราสู้กับโจรเลยนะครับ
言葉にすれば消えちゃう関係なら、言葉を消せばいいんやって思ってた。恐れてた。だけどあれ、なんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で、塵も積もれば大和なでしこ。死抜きで、いや死ぬ気で。ふわふわりふわふわる、あなたが名前を
โอเคนะครับผมเนื่องจากที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะก็ผ่านยากมาก <laughs> ผมได้โอ้ยิงว่าวไปหลายดอกมาก แต่ว่าก็จะพยายามเล่นต่อไปนะครับไปแต่เราไปด่านต่อไปแล้ว
神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、心は
โอเคนะครับผมก็มาจนถึงด่านสุดท้ายแล้ว ก็ด่านนี้จะเป็นการ
そんなんじゃや
คุยกับบอสนะครับ เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวไปสู้กันเลย
私のこと見ててね、ずっとずっと。
โอเคนะผมก็ถึงฉากต่อสู้กับบอสแล้วเนาะผมก็คิดว่าผมจะเก็บเป็นบอสรายแรกนะครับ เนื่องจากว่าสากสู้บอสหรือสู้ monster ผมจะไม่ค่อยเร่ง speed นะครับ นอกจากมันจะเป็นพวก dungeon อะไรอย่างงี้นะ เพราะว่ามันเสียอรรถรสนะครับ ก็ ไปดูเลย และด้วยความที่ว่าสาวน้อยโมเอะผมได้ฝึกฝนวิชาจากสำนัก เรนนิวไซมาทำให้การต่อสู้นั้นค่อนข้างที่จะแสนลำบากนิดนึง โอ้โห แต่ผมเล่นมาแล้วผมคิดว่ามันยากกว่า Honkai Star Rail อีกอะแต่ว่าก็พอได้อยู่นะ แต่ผมชอบ Tower of Fantasy อยู่นะ แบบก็ feel คล้ายๆกันนะครับของ Genshin เนาะ แต่ก็ยากกว่า ส่วนตัวผมคิดว่ามันยากกว่านะ <laughs> เพราะว่าแต่ละเกมมันก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะ แต่ว่าผมชอบแนวแบบ Genshin อยู่นะครับ เพราะว่ามันน่ารักดีอะ อ๋อ ก็เป็นฉากสุดท้ายที่ Amber ผมปิดฉากแล้วเนาะ ปุ้ม โอเค ก็จบภารกิจแล้วนะครับ
ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶふわふわ
และด้วยความคิดว่าผมมีอะไรทำเนื่องจากภารกิจมันหมดแล้ว ผมก็จะทำการ ทำภารกิจใน ไอ้นะภารกิจในหนังสืออะนั่นแหละ ตรงมุมขวาบนของผมนะ ก็ว่าจะทำให้มันเสร็จๆไปเลย เพราะว่าผมจะได้อัพวิวด้วยนะ แล้วจะได้ปิดคลิปไปด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังตามหาก้อนสายลมนะครับ ที่ไปถวายให้ รูปปั้นเนาะ ก็หาทั้งหมด4อันนะครับ ไปดูกันเลย แล้วก็รวบเปิดกล่องด้วยนะครับ เรียบร้อยภารกิจแรกนะครับ ต่อไปเป็นการเจอ ลูกแก้วลมอันแรกนะครับผม ก็มันจะอยู่ใต้ดีนะด้วยผมโดดดักมา2รอบแล้ว รอบนี้ผมไม่พลาดแน่ ไปเจออันที่2กันเลย โอเคนะครับผมก็ได้เจออันที่2เรียบร้อยนะครับ เนื่องมาจากมันอยู่โคตรสูงเลย ผมก็ <laughs> นั่นแหละ แต่โชคดีนะครับที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่งั้นผมคงต้องเก็บอีกนานแน่ แค่ดูจากเวลาในเกมก็รู้ว่าตอนบ่ายแล้ว ไปดูอันที่2กันเลย
夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の
โอเคนะครับผมในที่สุดเราก็เจออันที่3แล้วนะครับ ซึ่งแบบโอ้ผมตัวระบาดมากเห็นหาแบบนี้เนี่ยแต่หาในเกมที่หายากมากเลยนะครับ แบบ จริงๆอะผมเสียเวลากับเนี่ย30 นาทีก็เพราะอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะคุณดูต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อนให้ผมด้วยนะครับ แล้วใครที่เป็นผู้เล่นเก่าสามารถแนะนำผมได้นะครับผมขอบคุณที่มารับชมนะครับ ไปหาต่อกันเลย โอเคนะครับผมก็ในที่สุดเราก็ทำเสร็จแล้วเนาะเนื่องจากผมก็โอ้ตามหายากลำบากมากเห็นมันแป๊บเดียวอย่างนี้นะแต่ในเกมที่ผมหายไป30กว่านาทีเลยเพราะไอ้นี่แหละ ก็ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับต่อไปก็เป็นการถวายนะครับก็ไปดูวิธีการถวายกันเลย
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては近づかと時は流れ、穏やかな波に揺られ、また誰かの明日に触れて、いつか僕
ก็ได้อีกแล้วนะครับอีกหนึ่งภารกิจนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่2ภารกิจสุดท้ายนะครับผมต่อไปเป็นภารกิจล่า monster นะครับผม ก็จะไปตามนี้นะครับจัดไปเลย
君にどうかまた出会えますように。長い夏の朝に
ก็เนื่องจากผมได้ที่สุ่มมา10อันแบบฟรีๆนะครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากลองสุ่ม10โลแบบดีๆบ้างเพื่อดวงมันมา ไปรับชมกันเลย โอ้โหตั้งแต่เห็นแสงสีม่วงนี่ผมแทบจะขอสุดเกลือมาก <laughs> โอเคนะครับผมจากที่เราเสียเวลามาเยอะแล้วได้เวลาสู้กับบอสต่อแล้วนะครับ
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよもっともっと。
โอเคนะครับ ด้วยความเก่งกาจจากที่ดูช่องผมมาทำให้การต่อสู้นั้นมันราบรื่นและง่ายดายมาก
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって思ってた。
ก็เหลืออีกภารกิจหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วเนาะ
恐れてた。だけどあれなんか違うかも。
ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で
ใครที่รักมากๆก็กดติดตามด้วยนะครับ
塵も積もれば大和なでしこ。尻抜きでいや死ぬ気で
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ก็ขอปิดท้ายภารกิจด้วยการทำอาหารแล้วกันนะครับ
名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っているそれだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよもっともっと。そうそんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと。私の中のあなたほどあなた。
ขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ